ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม โรงเรียนบ้านหนองไศล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ด้วยนวัตกรรมแบบมีส่วนร่วม วาว ทู เอ็ม Model หนองไศลอ่านได้ หรือนวัตกรรมการแสดงสัญลักษณ์นิ้วมือแทนรูปสระในภาษาไทยประกอบเพลงทำนองสรพันธ์และสื่อผสม ซึ่งตามนวัตกรรมมีสื่อดังนี้ หนึ่ง สื่อการแสดงสัญลักษณ์นิ้วมือแทนรูปสระในภาษาไทย ประกอบเพลงทำนองสรพันธ์ สอง สื่อไม้บรรทัดหัดอ่านประสมคำ สาม สื่อวงล้อหัดอ่านประสมคำ สี่ สื่อป๊อปอัพหัดอ่านเขียนเรียนประโยค ซึ่งนำมาจัดกิจกรรมให้กับผู้เรียนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สามดังนี้ ดังตัวอย่างคลิปสอน
อีนั่นมีเสียงสั้น อีนั่นมีเสียงยาว หนูหนูรู้หรือเปล่า อีและอีเขียนไว้ข้างบน อะไรคะสระอา เรามาเอาพยัญชนะไว้ข้างหน้า สระมันอยู่ข้างหลัง
กา
อีกครั้งหนึ่ง
กออาเอาเอาเอาสระเอามีเอมีอา
เอ
อาเออาเออา
เออาอาสระ
เอา
เอ
นั้นอยู่ข้างหน้า อานั้นอยู่ข้างหลัง ตรงกลางว่างจังบอกดังๆว่าสระเอาบอกดังๆว่าสระเอาเขา
อ่ะขอเอาเขาเลื่อนไม้บรรทัดลงมาค่ะ เลื่อนลงมาเอาวางไว้ที่
อา
ขอเอา
เขา เอียสระเอียมีเอมียอ เออียอ เออียอยอสระเอีย เอนั้นอยู่ข้างหน้า อีนั้นอยู่ข้างบนตามมาด้วยคนคือตัวยอยอยอตามมาด้วยคนคือตัวยอยอยอ เออียออ่านว่าเอียเอียเอีย
มอโอ
โม
ยอโอ
โย
มอโอ
โอ
วอโอ
โอ
เออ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 สระเออมีเอมีอ เออเออเออ เอออสระเออ เอนั้นอยู่ข้างหน้า อนั้นอยู่ข้างหลัง
กลางว่างจังบอกดังๆว่าสระเออบอกดั ว่าสระเออ
สระเออ เมื่อมีตัวสะกดเป็นยอยักษ์ ให้ตัดสระอข้างหลังออกแล้วเติมยอยักษ์ได้เลยใช่ไหมคะ อ่าดูภาพนะคะ ดังนั้นตัวข้างหน้ามันจะเป็นอะไรก็ช่าง ตัวพยัญชนะ มันจะเป็นอะไรก็ช่าง ให้เราเติมอ่ะยอยักษ์มันค้างเอาไว้ใช่ไหมคะ ยอยักษ์ค้างเอาไว้เออ ตอนนี้ตัวนี้ว่างใช่ไหมลูก
ครับ
เราจะเปลี่ยนพยัญชนะของมัน ตัวนี้คือตัวนอเอยอ
เนย
มอเอยอ
เมย
ชอเอยอ
เชย
คอเอยอ
เคย
ยอเอยอ
เยย
กอเอยอ
เกย
อ่ะถึงกอตัวเดิมหรือยัง ถึงแล้วค่ะ ถึงกอตัวเดิมแล้วค่ะ ดังนั้น นักเรียนจะสังเกตว่าวงล้อของเราจะมีตัวสะกดคือตัว ตัวอะไรคะ
ยอยักษ์ครับ
เออ จะมีตัวสะกดตัวเดียวก็คือตัว ยอยักษ์ แต่จะเปลี่ยนพยัญชนะต้นเป็นตัวใหม่ เรื่อยๆใช่ไหมคะ เพราะว่าคุณครูบอกว่าสระเออเมื่อมีตัวสะกดเป็น ยอยักษ์ ให้ตัดสระอข้างหลังออกแล้วเติม
ยอยักษ์
ยอยักษ์ได้เลยใช่ไหมคะ เออ
ยอเต้ย
สะกดพร้อมกันนะคะมีก่อนอะไรคะ
ยอเมย
ผลจากการปฏิบัติตามกิจกรรมข้างต้น ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลการแข่งทักษะวิชาการระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลการจัดทำหนังสือเล่มเล็ก รางวัลการจัดสวนถาดแบบแห้ง ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ รางวัลประกวดภาพยนตร์สั้น และรางวัลการสร้างภาพด้วยเทคนิคผสมมิกซ์มีเดียระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนั่นเองค่ะ และมีรางวัลระดับจังหวัด รางวัลเนื่องในวันสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลชนะเลิศการเขียนเรื่องจากภาพ รางวัลชนะเลิศการแต่งคำประพันธ์ รางวัลชนะเลิศการคัดลายมือ รางวัลชนะเลิศการอ่านจับใจความสำคัญของเรื่อง ตลอดจนส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลโรงเรียนสีขาวระดับทอง และจากผลการที่ปรากฏข้างต้น โรงเรียนบ้านหนองไศล หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพัฒนาหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมในครั้งนี้ จะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน และช่วยจุดประกายความคิด หรือต่อยอดในการสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาผู้เรียน และการพัฒนาการศึกษาของชาติต่อไปในอนาคตค่ะ โรงเรียนบ้านหนองไศล ขอจบการนำเสนอผลงาน หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ